สู่ True Fight for Life และ Mr. Fight สัญจรวันนี้พวกเราอยู่กันที่จังหวัดเชียงใหม่เอื้อเฟื้อสถานที่โดยโรงแรมเดอะกอและกาดมาลินมาพบกับนักสู้ด้านซ้ายมือชื่ออะไรครับ
ขอโทษนะครับ ตรงนี้นะ ผู้ใหญ่ข้างหลังขออภัยจริงครับขออภัยจริงขออภัยจริง
หนูน้อยมาจากไหนครับหนูน้อย
นั่งลงนิดนึง
นุน้อย
จบคู่นี้ต่อไป3-3แล้วนะครับผม
นุน้อยสันทรายขวามือชื่ออะไรครับ บังเอิญ
ขยับเข้ามาก่อนก็ข้างในข้างนอกที่ยืนอยู่ขยับเข้ามานั่งข้างในดีกว่านะครับผม
บังเอิญบ่อสร้างแม่คือมาเจอกันในกติกาอะไรวันนี้
เดี๋ยวรถเอาไปซิวอ่ะ
เคยชกมาก่อนไหม
3-3มันเข้ามาขยับมาข้างในมานั่งข้างในก็ได้ครับที่มันยังโล่งๆอยู่ หรือคนตรงนู้นนะครับมานั่งตรงนี้ก็ได้นะ ตรงนั้นคนเยอะมันแออัดนะครับมากระจายคนนั่งก็ได้นะ
ไปเข้ามุม เดี๋ยวเจอกันบนเวที
อย่าชกท้ายทอยนะครับ พระดึงออกพี่พระดึงออกเอาพระขอพระก่อน
รู้สึกกฐินจะจองผมเยอะจริงๆนะช่วงนี้
เวลาเดินครับ
คุณวิทย์ Mr. Fight วันนี้จะลงสนามเองด้วยวันนี้
1 นาทีผ่าน
พี่บอล
เบรกเบรกเบรก
ครับพี่บอลครับพี่วิทย์บอกว่าพร้อมแล้วเหมือนกันพี่บอล เอาไว้พี่ใหญ่จะออกลงแล้ว
เป็นกำลังใจให้เราได้นะครับ ดูกดส่งดาวก็ได้ครับ คน ที่เคยยังไม่เคยส่งดาวนะครับ มันจะมีดาวฟรีให้ส่งนะครับผม กดส่งมาได้ครับเป็นกำลังใจให้พวกเรานะครับ
อากาศเย็นๆแบบนี้ ดีเหลือเกิน
เบรกเบรก
ให้จังหวัดนั้นจังหวัดนี้ครับใช้งบประมาณเยอะนะครับ
ชก
ทีมงานเรา
เซฟแมนทำหน้าที่ได้เจ๋งแจ๋วมาก แตกหรือเปล่างานนี้มีแตกไหม เฮ้ยหลังหัวระวังนะครับ โอเคขอโทษขอโพยครับไม่ได้ตั้งใจ สัดเลย
1 นาทีสุดท้าย
สัดเลย
สั่นเลย
เลย
นาทีเดียวครับนาทีเดียว
สัดเลย
โอ้ยเซฟแมน
ดีมากดีมากดีมาก คืนนี้พี่จัดทันที
บอยทำงานดีสุด
บ็อกเซอร์บอย เฮ้ยพี่วิทย์พี่วิทย์คุณสุวิทย์ครับบ็อกเซอร์บอยทำงานดีสุดเลยวันนี้
เข้า
30 วิสุดท้าย
โอ้โหล่วงเลยครับผม โอ้ย ผมอดใจรอดู3 ต่อ 3ไม่ไหวแล้วจริงๆเดี๋ยวขอทีมงานมาเป็น safe man เพิ่มชั่วคราวนะครับผม พอไม่พอ
10 วิสุดท้าย 7 6 5
หมูกรอบ
หมดเวลาหมดเวลา
หมูกรอบ แตกอีกแล้ว หมูกรอบมาเสิร์ฟเลย แตกแล้ว บอกเลยวันนี้หมูกรอบอัดฉีดเต็มสูบถือป้ายมาด้วยก็ได้นะพี่แล้วมาถ่ายรูปมาเลยครับป้ายหน้าร้านของพี่พี่หมูกรอบโอป้า